สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเสียงในฟิล์มพอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจเบื้องหลังเรื่องราวของเสียงที่สร้างโลกให้กับภาพยนตร์ หลังจากที่เราได้สรุปภาพรวมและบทเรียนจากมหากาพย์เสียงพากย์ซูเปอร์แมนกันไปแล้วนะครับ มีหนึ่งคำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจของใครหลายคน และเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ว่าเป็นไปได้ยังไงที่ภาพยนตร์ชื่อซูเปอร์แมนเสียงพากย์ที่ถูกพูดถึงและได้รับการชื่นชมมากที่สุดกลับไม่ใช่เสียงของพระเอก แต่เป็นเสียงของวายร้ายอย่าง Lex Luthor วันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาเจาะลึกกันถึงศิลปะเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่การวิเคราะห์เชิงลึก ผมต้องขอออกตัวและให้คำชี้แจงที่ชัดเจนไว้ตรงนี้เช่นเคยนะครับ ว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดในตอนนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะสื่อที่มุ่งเน้นไปที่ตัวผลงานในศาสตร์ของการพากย์เสียง และเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ทางรายการเสียงในฟิล์มไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีหรือเปรียบเทียบเพื่อสร้างความขัดแย้งให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่อย่างใด เพื่อที่จะเข้าใจนะครับว่าทำไมเสียงของ Lex Luthor ถึงโดดเด่น เราต้องเข้าใจข้อจำกัดของเสียงพระเอกกันก่อนนะครับ ตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์อย่างซูเปอร์แมนนั้นมีภาพจำที่แข็งแกร่งมาก ผู้ชมทั่วโลกคาดหวังที่จะได้ยินเสียงที่สูงส่ง ทรงพลัง น่าเชื่อถือ และอบอุ่น ซึ่งกรอบของความคาดหวังนี้ทำให้นักพากย์มีพื้นที่ในการตีความค่อนข้างจำกัด การฉีกไปจากภาพจำเดิมแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจสร้างความรู้สึกแปลกแยกให้เกิดขึ้นได้ทันที ในทางกลับกัน วายร้ายมักจะมีอิสระในการสร้างสรรค์ที่มากกว่านะครับ เสียงของวายร้ายสามารถจะซับซ้อนได้หลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นความเจ้าเล่ห์ ความวิปลาส หรือความเย่อหยิ่งทางสติปัญญา ซึ่งพื้นที่ในการแสดงออกที่กว้างขวางนี้เอง เปิดโอกาสให้นักพากย์ได้โชว์ฝีมือ และสร้างสรรค์การแสดงที่น่าจดจำและมีมิติมากกว่า ซึ่งนั่นนำเรามาสู่กรณีศึกษาของ Lex Luthor ในซูเปอร์แมนฉบับพากย์ไทย ผู้ให้เสียงก็คือคุณแบงค์รุจิระขจีเจริญ ซึ่งการแสดงของเขาได้กลายเป็น masterclass ของการพากย์เสียงวายร้ายที่น่าจดจำเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อย่างแรกเลยคือการตีความที่ทลายภาพจำ เสียงของ Lex Luthor ของคุณแบงค์ไม่ใช่วายร้ายตะโกนโวยวายแบบที่เราคุ้นเคย แต่เป็นน้ำเสียงที่นิ่ง เย็น สุขุม และเต็มไปด้วยความดูแคลน มันคือเสียงของนักธุรกิจอัจฉริยะที่เชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือทุกคน ซึ่งความนิ่งนี่เองที่ทำให้มันน่าขนลุกและน่าจดจำยิ่งกว่าเสียงที่ดัง อย่างที่สองคือการใช้เสียงเป็นอาวุธ มีฉากหนึ่งที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัว คือฉากที่ Lex Luthor สนทนากับวุฒิสมาชิกในห้องทำงานของเขา เขาไม่ได้ตะคอกหรือข่มขู่ แต่ใช้การเว้นจังหวะ การเน้นคำที่คาดไม่ถึง และการถอนหายใจเล็กๆ เพื่อแสดงอำนาจที่เหนือกว่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือการคุมฉากด้วยเสียงอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการแสดงที่ต้องอาศัยความเข้าใจในตัวละครอย่างลึกซึ้ง และอย่างสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือ ทุกคำที่ออกมาจากปากของ Lex Luthor ในเวอร์ชันนี้ทำให้เราเชื่อสนิทใจเลยว่าเขาฉลาดและอันตรายจริงๆ ซึ่งความน่าเชื่อถือนี้เองที่ทำให้ตัวละครของเขามีน้ำหนักและกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับซูเปอร์แมนอย่างแท้จริงในเวอร์ชันพากย์ไทย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในโลกออนไลน์นะครับ จากกระทู้รีวิวใน พันทิป ดอท คอม เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีผู้ใช้งานจำนวนมาก ยกให้เสียงพากย์ของ Lex Luthor เป็นจุดที่สว่างที่สุดของทีมพากย์ไทย มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนไว้น่าสนใจว่า ปกติหนังฮีโร่เราจะเอาใจช่วยพระเอก แต่เรื่องนี้เวอร์ชันพากย์ไทย พอถึงฉากที่ Lex Luthor ออกมา เรากลับตั้งใจฟังเขามากกว่าซูเปอร์แมนซะอีก บทสรุปของปรากฏการณ์นี้ก็คือ เสียงพากย์ของ Lex Luthor โดดเด่นกว่า ไม่ใช่แค่เพราะเสียงของซูเปอร์แมนทำได้ไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะทีมงานและผู้ให้เสียงได้ทำการบ้านมาอย่างหนัก พวกเขากล้าที่จะตีความวายร้ายในรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดก็คือ การเลือกใช้คนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบทบาท ซึ่งมีทั้งความเข้าใจในโลกภาพยนตร์ และมีพรสวรรค์ในการใช้เสียง จนสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และได้รับการยอมรับในวงกว้าง และนี่คือศิลปะที่แท้จริงของเสียงในฟิล์มครับ หวังว่าการเจาะลึกในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเห็นภาพความสำคัญ และศิลปะเบื้องหลังเสียงของเหล่าร้ายที่น่าจดจำกันมากขึ้น แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเสียงในฟิล์ม พอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจเบื้องหลังเรื่องราวของเสียงที่สร้างโลกให้กับภาพยนตร์ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม